ซี อีโอ
ค่ะเป็นไงบ้างเจมส์
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนครับก็
อ่ะ
ช่วงนี้ก็สบายดีมากๆเลยครับ
อ่ะเป็นไงได้เดินทางมาถ่ายทำงานที่ต่างประเทศอัปเดตหน่อยสิ
ใช่ครับก็ล่าสุดก็เพิ่งกลับมาจากที่ประเทศจีนครับผมก็เป็นงานเปิดตัวซีรีส์ครับผมก็ชื่อว่าเปลวเพลิงคู่ครับแล้วก็เพิ่งจะจัดงานที่ไทยไปเมื่อวานนี้เหมือนกันก็เปลวเพลิงคู่เหมือนกันครับผมแล้วก็มาวันนี้อีกแล้วเป็นเป็นเปิดตัวคอลเลคชันของ HOMEBOY ครับก็เลย
อ่ะเป็นยังไงบ้างได้แบบมีโอกาสได้เดินทางมาทำงานกับทีมงานต่างประเทศ
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีมากๆเลยครับแบบมันทำให้เราสามารถที่จะเอามาใช้กับการทำทำงานของเราได้ด้วยแบบไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องแบบระเบียบวินัยเรื่องเทคนิคต่างๆหรือว่าเรื่องประสบการณ์ที่เราสามารถเอามาประยุกต์ใช้ในการ acting ได้ด้วยเยอะมากๆเลยครับ
หลายคนบอกว่าการได้ไปเดินทางเดินทางไปทำงานที่ประเทศจีนอะค่อนข้างโหดนะ
มาก
เป็นไงบ้างเรา
<laughs> ก็คือทุกคนแบบต้องใช้คำว่าชิงคูเลอร์ซึ่งคำว่าชิงคูเลอร์มันจะเป็นการที่แบบว่าเหมือนให้กำลังใจคนที่ทำงานหนักอะครับผมใช่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าการทำงานของของเขามันเป็นการทำงานที่แข่งกับเวลาค่อนข้างสูงมากๆก็คือมีอยู่วันหนึ่งอะเราต้องใช้วันหนึ่งให้คุ้มค่ามากสุดครับใช่ครับแล้วก็หลายๆคนก็ไม่เชื่อว่าอ่าซีรีส์ที่ไปไปถ่ายอะใช้เวลาเพียงแค่แบบเจ็ดวันใช่ก็จะมีวันที่ fitting วันที่อ่านบทแล้ววันต่อไปถ่ายเลย ใช่ครับผม
เป็นยังไงพอมันเราก็ต้องมีอุปสรรคแน่นอนในเรื่องของภาษา
ใช่ครับแต่ว่า
คุณปรับตัวยังไงบ้าง
เอ่อจริงๆแล้วทางกองถ่ายครับผมเขาก็จะมีแบบเป็นแบบว่าพี่ล่ามอะครับผมที่เขาสามารถแปลไทยเป็นจีนได้แล้วก็แปลจีนเป็นไทยได้ด้วยอะไรเงี้ยครับผมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเราไม่ได้เครียดแล้วแต่ว่าสิ่งที่เราจะเครียดมากสุดเลยก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการที่เราแบบจะต้องแบบว่าใช้อะไรนะแบบว่าการที่เราจะต้องจำบทของเขาด้วยอะไรเงี้ยครับแบบเขาเราอ่านของเขาเป็นเป็นไทยแต่เขาพูดภาษาจีนมาอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็จะยากตรงตรงนั้นครับ
แล้วเป็นไงคะเพื่อนกับเพื่อนเพื่อนร่วมงาน
กับเพื่อนๆร่วมงานใครครับ
เพราะว่าคุณเป็นคนไทยคนเดียวเลยป่ะในกอง
อ๋อใช่ครับ
นักแสดงใช่ไหม
จริงๆถ้านักแสดงก็จะมีอยู่สองคนก็จะมีผมกับน้องมินครับผมแล้วก็มีทีมงานไทยครับก็จะเป็นแบบพี่พี่เออาร์พี่พี่ทีมงานไปช่วยดู
อ่า อ่า เออแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากๆครับทุกคนก็ผมว่าผมรู้สึกว่าจบจากซีรีส์นั้นไปมันทำให้เรารักกันมากขึ้นมากๆ
ไม่ถึงรักกันค่ะรักเก่าทางนี้เหรอรักเก่า
ไม่ใช่แบบว่าแบบแบบว่าคือจะพูดยังไงดีครับคือมันค่อนข้างที่จะเหนื่อยมากๆครับผมแต่ว่ามันมันเป็นการเหนื่อยที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มใช่ครับผมแบบถ่ายตอนเช้านอนตีตีสามวนอีกลูปแบบนี้หกวันติดอะไรเงี้ยครับบางวันก็ได้นอนสายบ้างได้ตื่นสายบ้างครับ
กับการได้มีโอกาสไปทำครั้งนี้อยากมีโอกาสอีกสักเรื่องไหมคะ
จริงๆอะครับผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะพี่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราก็อยากที่จะเราก็อยากที่จะเล่นอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันแบบว่าทุกๆวันนี้ก็ยังมีแบบหลายๆบทที่อ่าแบบมีติดต่อมาอยู่บ้างอะไรบ้างแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าแบบเออแบบ timing ของเราได้ไหมหรือว่าบทนี้เราชอบไหมอะไรเงี้ยครับเพราะผมก็รู้สึกว่าเวลาเราเล่นเราก็อยากที่จะจมกับตัวละครนั้นให้ได้มากสุดอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ถ้าหากว่ามีเรื่องหนึ่งเรามันต้องเดินทางไปอยู่ยาวๆอ่ะไหวไหม
อยู่ยาวๆหรอแบบขอแบบสัปดาห์หนึ่งกลับไทยครั้งหนึ่งได้ไหมอะคิดถึงบ้าน
ได้นะแต่หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าต้องแบบเป็น time ที่มันแบบเดินใช้การทำงานยาวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
แบบ จริงๆก็น่าลองครับเพราะว่าตอนที่ไปถ่ายซีรีส์จีนอ่ะผมก็ใช้คำว่าลองเหมือนกันแบบว่าเอ้ยแค่หกวันเองอ่ะลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่แล้วเราพอรู้สึกว่าเอ้ยพอหกวันมันผ่านไปแล้วมันไวมากเหมือนแบบเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ยครับผมใช่ก็เลยคิดอยู่ว่าเออถ้าแบบมีโปรเจกต์ดีๆน่าสนใจแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะลองเล่นมันจริงๆก็ลองได้เลยใช่
รอบนี้เรามีความคาดหวังขนาดไหน
คาดหวังขนาดไหนเหรอครับจริงๆไม่ได้อยากคาดหวังแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันอยากให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำกับมันมากกว่าเพราะว่าตอนที่อยู่กองถ่ายก็แบบทุกคนค่อนข้างที่จะทำงานแบบแทบจะไม่คุยกันเลยตอนถ่ายครับแบบว่าทุกคนก็
ตั้งใจไป
ใช่ครับผมทุกคนก็โฟกัสใน part ของตัวเองมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนตัวผมผมก็รู้สึกว่าพอยิ่งบอกว่าแบบเป็นตัวแทนของประเทศไทย <laughs> ผมก็ยิ่งกดดันมากๆ
อุ้ยตัวแทนค่ายด้วยนะ
ตัวแทน <laughs> นั่นแหละครับผมก็ยิ่งกดดันแต่ก็รู้สึกว่าพอได้ถ่ายจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับการทำงานอยู่ที่ไทยเลยครับแต่ก็แค่มีเกี่ยวกับเรื่องภาษาแล้วก็เกี่ยวกับ culture นิดหน่อยที่เราต้องปรับเปลี่ยน
แต่คนดีใจมากเลยกับการที่ได้แบบไปตรงนั้นคิดว่าเรากลับมานี้เราจะแบบมาเพิ่ม skill เพื่อมุ่งสู่ประเทศจีนเลยไหมเพราะแบบเราจะได้แบบ up level ภาษาไงกลับมา
อ๋อ
up level แล้ว
จริงๆอะครับก็สิ่งที่ผมกลับมาตอนนี้ผมก็พยายามจะอัปเกรดเกี่ยวกับเรื่องแบบเกี่ยวกับเรื่องการถามตอบเกี่ยวกับเรื่องแบบภาษาเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันได้ใช้พูดเยอะจริงๆแบบว่าไม่ว่าจะเป็นแบบถามว่าห้องน้ำไปทางไหนผมรู้สึกอย่างไรบ้างอะไรประประมาณนี้ครับผมผมก็เลยกลับกลับมาแล้วรู้สึกว่าโอเคคงจะโฟกัสที่ภาษาจีนให้แน่นขึ้นมากกว่านี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอามาทำถึงแบบเพลงดูแต่ว่าคุณก็เอาเพลงไปแบบให้เพื่อนๆในซีรีส์คุณเต้นด้วยนะ
อ๋อใช่เอ้ยก็โชว์ตอนล่าสุดไปครับผมก็แบบว่าก็มีน้องมินที่อยู่วง A Size ครับผมที่ก็ได้มาร่วมงานกันน้องก็เต้นได้แล้วอย่างเงี้ยส่วนพี่เกาก็เต้นได้แต่ขอเป็นท่อนบน <laughs> พี่พี่เกาเกาบอกว่าแบบไอขอแค่ท่อนบนพออะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับทุกคนก็ทุกคนก็อ่าทุกคนก็ยินดีในสิ่งที่เห็นเหมือนกัน
เออ เรียกได้ว่ากลับมารอบนี้คุณจะมามาเตรียมซิงเกิลสองหรือเปล่าหรือว่าไง
ใช่ เฮ้ยพี่รู้เหรอ
เอ้ยเดาเอามันก็เดา
อ๋ออ๋อมันต้องต้องอ๋อมันต้องออกอ่าก็จริงๆ
อ่า
ตอนนี้ก็อยู่จริงๆ ตอนนี้อ่าซิงเกิลสองของวงเดสก็กำลังอยู่ใน process อยู่ครับผมใช่ แต่อยากจะบอกว่า ไม่เหนื่อย
รอบนี้จะมาแบบไหนประมาณไหน
แบบรอบนี้เหรออาจจะมาแบบ feel แบบ
ช้าลงเร็วขึ้น
feel ฟังฟังตอนขับรถได้สบายสบายอาจจะมีแบบอ่ะโยกโยกหัวจับพวงมาลัยหน่อยนิดนึง
แล้วรอบนี้เราจะมี fan chant อีกหรือเปล่าคะ
แฟนชานเหรอครับ
อ่าฮะ
แฟนชาน
ถามฝั่งฝั่ง เอาอันเดิมไหมเอาอันเดิม เดี๋ยวจะถามว่าคุณคิดยังไงกับ fan chant ที่ เอ อาร์ ของคุณเป็นคนคิดให้
จริงๆอะผมรู้สึกว่าทุกคนอะได้ชื่อจริงหมดเลยนะผมมีชื่อเล่นอยู่คนคนเดียว
อันนี้ประท้วง
อ๋อมันยาว
ประท้วงเหรอคะ
ใช่ครับแบบกลัวแบบทุกคนพูดผิดแบบศุภมงคลอันเนี้ยมันก็เลยแบบเปลี่ยนเป็น JamesSu ดีกว่าอะไรเงี้ย
เออ แต่คิดยังไงคะกับ fan chant ของพี่เคอร์
จริงๆก็ทำให้วงเป็นที่จดจำมากขึ้นแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าในทางไหน <laughs> อ๋อดี
เออแล้วเราสามารถทำได้ไหม
จริงๆกับผมผมพูด <laughs> ผมยังจำชื่อเพื่อนในวงไม่ถูกเลยแบบอะไรศุภมงคลปริญญากรกรพัฒน์ภูทัชชัยโอ้ยโอ้ย
ไม่คุณต้อง คุณต้องใส่ทำนองแบบการสวดด้วยเจมส์
ธนภูมิ อะไรนะ
ถ้าคุณจะทำให้เหมือน
พี่กำลังฆ่าผมอ่ะตอนนี้เออสุอ่าศุภมงคลกรพัฒน์ปริญญากรทธนภูมิ
เราว่าเรื่องนี้เราปล่อยให้เป็นเรื่องของพี่เคอร์เป็น
สุภการ
original คนเดียวดีกว่า
เป็นเวอร์ชันที่ผมยังไม่เคยฟังนะอันเนี้ย
เออ
อ๋อวันพิชิตกิติพัฒน์เฮ้ยไม่ใช่ไม่เอาไม่เอาคนนั้นไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ได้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 ไม่เอาดีกว่าไม่ได้วงใหม่
ไม่ใช่อันนั้น อันนั้นวงใหม่ ให้เดมอยู่คนเดียว
วงใหม่
อ่ะแล้วเราแล้วเราจะได้เห็นผลงานของเจมส์ในไทยอะไรอีกนอกจากวง
ครับครับผมก็จริงๆตอนนี้ก็จริงๆตอนนี้ก็มีโปรเจกต์อยู่ครับเรื่อง Fanboys เหมือนกันก็กำลังอยู่ในช่วงการ
อ่า
grooming หลายๆอย่างอยู่เหมือนกันใช่
อันนี้คุณ spoil ใช่ไหม
ไม่ใช่ก็แค่บอกว่าแบบเออมันมาตามแบบ line up ไงคนก็แบบหลายๆคนก็ตาม
เออ อัพอัพนี่คือเมื่อไหร่
แบบ line up
ปีนี้
อ่าจริงๆไม่อยากให้ทุกคนคาดหวังว่าภายในปีนี้อาจจะปลายปลายปีหรือว่าต้นปีแต่อยากให้เผื่อใจ
เออ แต่เราไม่ได้คาดหวังปีนี้แต่ว่าปลายปลายปีนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่อยากอ่าแต่อยากให้เผื่อใจตอนช่วงต้นปีถึงกลางปีหน้า
เออโอเค
อ่าหรือว่าถ้าไม่อยากเผื่อใจอะไรเลยปล่อยใจสบายๆปลายปี
ได้ <laughs> ปลายปีไหน
ปลายปีหน้าไม่ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ทางค่ายก็กำลังทำงานอย่างเข้มข้นมากๆอยู่เหมือนกันครับผมเราก็ได้มีเวลาในการเวิร์กช็อปเพิ่มให้แน่นขึ้นมีการแบบ grooming look ให้เหมาะกับบทมากขึ้นครับ
อ่างั้นให้เจมฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็
สำหรับซีรีส์แล้วก็บอกแฟนๆด้วยว่าเพราะว่าตอนนี้คุณรู้ไหมว่าเพื่อนร่วมวงของคุณคือคุณอู๋นะเขาแนะนำชื่อวงกับชื่อเพลงผิดตลอดเวลา
อ่า ทำไมอะครับ
เขาจะแนะนำว่าวงชื่อแคลงแคลงแล้วเพลงชื่อเด็กตลอดเวลาคุณต้องย้ำคุณในฐานะพี่โตคุณต้องไปย้ำคุณอู๋เลยนะ
คือแบบบางบางทีผมก็รู้สึกว่าเออ ควรควรที่จะมีแบบว่าตัวเมเมลาโทนินให้หลับหน่อยเมีย เพราะว่านอนน้อยกันหมดเลย
อ่ะ
ครับผมก็อย่างอื่นเลยครับผมก็ขอฝากด้วยนะครับ อันดับแรกเลยฝากคอลเลคชัน HOMEBOY กับ Black Daisy ด้วยนะครับผมที่วางขายแล้วที่ช็อป HOMEBOY ทั้งหมด สิบสี่ สาขาหรือว่ามีในช็อปออนไลน์ด้วยนะครับผมของ HOMEBOY นะครับแล้วก็ขอฝากซีรีส์ที่กำลังจะ on เร็วๆนี้ด้วยครับผมชื่อว่าเปลวเพลิงคู่ครับผมเป็นซีรีส์มินิซีรีส์นะครับของประเทศจีนนะครับผมที่มีผมแสดงด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากอ่าวง Dex ด้วยครับ ก็จะมีสมาชิกทั้ง หก คน คนที่เด็กสุดชื่อว่าเจมส์มั้งที่ผมจำได้อะไรเงี้ย คนที่อายุเด็กสุดเลย <laughs> รอเล่นรอเล่นรอเล่น <laughs> นั่นแหละครับผมก็ขอฝากด้วยครับ แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลสองเร็วๆนี้ครับผม แล้วก็ขอฝากอ่า Mister Fanboy ด้วยครับ
ค่ะ
ใช่ครับผมก็จะได้เห็นกัน ไม่ช้าไม่เร็ว
เร็วๆนี้
เผื่อใจได้
เผื่อใจได้ที่ปลายปีหน้าโอเค
เผื่อใจได้ได้มันไปได้ครับผมขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค